จังหวัดแรกที่จะพาทุกท่านไปครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับที่นั่นครับเขามีการจัดในเรื่องของสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดความดีนะครับคนเพชรบูรณ์สำนึกรักบ้านเกิดเมืองนอนครับ ไปกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ครับนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเป็นประธานเปิดงานสมัชชาคุณธรรมและตลาดนัดความดีจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2516 คนเพชรบูรณ์สำนึกรักบ้านเกิดเมืองนอน โดยมีนางยุวดีมีบุญวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์คณะสงฆ์ผู้นำศาสนาคริสต์อิสลามหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอองค์กรเอกชนชุมชนคุณธรรมภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเข้าร่วมด้วยนะครับโดยทางด้านของวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็บอกนะครับว่าจากสถานการณ์ของสังคมไทยในปัจจุบันครับเหตุการณ์ความรุนแรงความขัดแย้งของคนในสังคมไทยส่งผลครับต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนและก็มีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงทั้งทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองเพิ่มขึ้นรัฐบาลให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปประเทศด้านการพัฒนาศักยภาพมนุษย์เพื่อเป็นการรณรงค์และส่งเสริมให้หน่วยงานองค์กรเครือข่ายทางสังคมทุกภาคส่วนครับให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณธรรมของคนในสังคมตามแผนปฏิบัติทางด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่2ครับคือเป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาก็ตระหนักถึงสภาพปัญหาดังกล่าวครับจึงได้สมัครเข้าร่วมกระบวนการคัดเลือกจังหวัดที่มีความพร้อมในการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมและได้รับการคัดเลือกจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเป็นจังหวัดขยายผลในกลุ่มที่2จังหวัดคุณธรรมที่มีเครือข่ายทางสังคมที่โดดเด่นมีนวัตกรรมส่งเสริมคุณธรรมที่ควรค่าแก่การพัฒนาหรือยกระดับขยายผลร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเพื่อเป็นการส่งเสริมและขับเคลื่อนนะครับคุณธรรมในจังหวัดในเชิงประเด็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนายกระดับการส่งเสริมคุณธรรมสู่การเป็นชุมชนองค์กรอำเภอจังหวัดครับ
โดยการจัดงานสมัชชาคุณธรรม และก็ตลาดนัดความดีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีกลางการเชื่อมโยงเครือข่ายทางสังคมทุกภาคส่วนของจังหวัด ในการกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนคุณธรรมในวิถีใหม่ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อขยายผลสู่การปฏิบัติตามบริบทขององค์กรครับและเครือข่ายทุกภาคส่วน การแบ่งปันความดีใช้พลังบวกให้เกิดตัวอย่างที่ดี สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ให้เกิดการโชว์แชร์เชื่อมนะครับนำสิ่งที่ดีมาขยายผลในสังคมต่อไป ในการจัดงานครับก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมพิธีประกาศเจตนารมณ์และลงนาม MOU ขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรมของหน่วยงานองค์กร เครือข่ายคุณธรรมในจังหวัดเพชรบูรณ์ พิธีมอบเกียรติบัตรแก่บุคคลหน่วยงานที่ทำดีนะครับ สมควรได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างในกิจกรรมการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม คนเพชรบูรณ์สำนึกรักบ้านเกิดเมืองนอนของเครือข่ายคุณธรรม มีการบรรยายสถานการณ์คุณธรรม และก็การสร้างนิเวศคุณธรรม เชิงพื้นที่ด้วยพลังบวร โดยวิทยากรจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับ เวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ปัจจัย และก็แนวทางสู่ความสำเร็จการขับเคลื่อนคุณธรรม และข้อเสนอเชิงนโยบายด้วยคุณธรรมของภาคีเครือข่ายจังหวัดเพชรบูรณ์ การส่งเสริมคุณธรรมผ่านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของคนทุกกลุ่มวัยนะครับ และก็จัดนิทรรศการความดีของชุมชนองค์กรอำเภอคุณธรรม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ชมแชร์เชียร์เพื่อที่จะให้ความรู้รวมพลังช่วยเหลือเสริมหนุน เพิ่มพลังให้เกิดการขับเคลื่อนส่งเสริมคุณธรรมความดีแบบเต็มพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยล่ะครับ